ค่ะ สวัสดีค่ะ มันเจี๊ยบสาวบ้านนา channel พี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็กินข้าวอยู่ทุ่งนาคือเก่าล่ะค่ะ มื้อนี้ก็ได้เมนูเนาะค่ะเนาะ อุ้ย ลมแฮงพี่น้อง ถุงปลิวค่ะ แกงสายบัวใส่ปลาค่ะ ใส่ปลาข่อ เนี่ยปลาข่อพี่น้อง แกงสายบัว จะแซ่บนำกันนะคะ อันนี้ก็ตำบักหุ่ง แล้วก็เศษลวกผักขมเนาะค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ กองข้าวใหญ่ กองข้าว ข้าวเต็มกับกองข้าวเลยค่ะมื้อนี้ มาเด้อค่ะ กินข้าวนำกัน ตำบักหุ่งแซ่บๆ พี่น้อง ลวกผักขม มื้อนี้เป็นลมๆ เนาะค่ะ ฝนสิตก ลวกผักขม ผักขมใหญ่ หวานๆ พี่น้อง นี่ตำบักหุ่ง แกงสายบัวใส่ปลาข่อแซ่บๆ พี่น้อง แกงสายบัว แซ่บๆ ฝนมาแล้วจ้า พี่น้องคะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้นะคะ ฝนมาแล้ว ฝนสิตกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามเจี๊ยบสาวบ้านนา ขอบคุณนะคะที่มารับชม สวัสดีค่ะ ฝนตกแล้วพี่น้อง ทั้งเผ็ดตำบักหุ่ง